ถ้าคุณรู้สึกหมดพลังเวลาอยู่ใกล้ใครบางคน หรือว่าคุณต้องไปเจอใครบางคนที่ชอบพูดแต่เรื่องลบๆ จนทำให้คุณอารมณ์เสียไปแทบจะทุกครั้ง และถ้าเขาเป็นคนที่คุณใกล้ชิดที่ชอบด่า ชอบสั่ง ชอบสร้างเรื่องดราม่า นินทาคนอื่น ชอบตัดสินคนอื่น และถ้าคุณยอมทนฟังแบกรับความรู้สึกนั้นไว้ เพียงเพราะเขาเป็นคนที่คุณรัก สุดท้ายแล้วคุณต้องยอมทนทุกข์แบบนั้นหรือคะ คนเราทุกคนก็เหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างบนท้องฟ้า แต่ในบางครั้งชีวิตของคนเราก็มีก้อนเมฆที่เป็นก้อนเมฆของความอิจฉา ก้อนเมฆของความเย่อหยิ่ง ก้อนเมฆที่เต็มไปด้วยอัตตา ก้อนเมฆของการตัดสิน วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ที่มาบดบังดวงอาทิตย์จนทำให้เรามองไม่เห็นตัวเราเองและตัวตนที่แท้จริงของคนอื่น คนที่เป็นยาพิษสำหรับคุณ หรือคนที่คอยดึงพลังคุณ พวกเขาคือคนที่มีก้อนเมฆเหล่านี้บดบังดวงอาทิตย์ของพวกเขาไปจนมิดจนทำให้เขาไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย พวกเขาคือคนที่อยู่ในสภาพอากาศฟ้ามืดฝนตกพายุกระหน่ำและตามความจริงแล้วในวันที่ฝนตกฟ้ามืด คุณอาจจะอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปไหน หรือถ้าคุณต้องออกไปข้างนอก คุณก็ต้องพกร่ม พกเสื้อกันฝน หรือขับรถยนต์ และคุณก็รู้ว่าสภาพอากาศอึมครึมนั้น มันไม่ได้มีผลร้ายอะไร และการที่ฝนตกมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แล้ว คุณกลับไม่ได้มองแบบนั้น คุณกลับยอมแบกรับความรู้สึกเอาไว้ ยอมทนทุกข์ยอมอยู่ตรงนั้นให้เขาพ่นพิษใส่คุณ มันก็เหมือนการที่คุณออกนอกบ้านในวันที่ฝนตก โดยไม่มีร่ม ไม่มีเสื้อกันฝน ไม่มีรถยนต์ ที่ยอมยืนอยู่กลางสายฝน และกลับบ้านมาตัวเปียกไม่สบาย ถ้าพฤติกรรมเหล่านี้มันทำให้คุณเจ็บปวดและพลังตก อย่ามัวเสียเวลาไปคิดว่าทำยังไงถึงจะหยุดไม่ให้พวกเขาทำแบบนั้นได้ แต่สิ่งที่คุณทำได้คือ คุณต้องสร้างขอบเขตและรักษาระยะห่างจากพวกเขา ก็เหมือนกับการที่คุณออกบ้านไปในวันที่ฝนตก ที่คุณต้องพกร่ม ใส่เสื้อกันฝนหรือขับรถยนต์ เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องปกป้องตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองเปียก เช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยากมีอารมณ์ที่ดี อยากรักษาพลังงานที่ดี คุณก็ต้องปกป้องตัวเอง โดยการรักษาระยะห่างจากพวกเขากำหนดเวลาให้ชัดเจนว่าเจอกันได้วันไหน เวลาไหน หรือติดต่อได้เฉพาะช่องทางไหน การรักษาระยะห่างไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนเห็นแก่ตัว การรักษาระยะห่างไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนไม่ดี แต่การรักษาระยะห่างเป็นเรื่องดีสำหรับตัวคุณเอง เพราะคุณได้ปกป้องตัวคุณเองจากสิ่งที่เข้ามาทำร้ายคุณ ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ฉันใด คุณก็ไม่สามารถควบคุมการกระทำของคนอื่นได้ฉันนั้น เพราะบางครั้งสิ่งเดียวที่คุณทำได้คือรักษาระยะห่างจากคนนั้น หากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขและความสงบใจด้วยรักลิซ่า อลิสา